ลิฟโน c ช anel by นุชยินดีต้อนรับค่ะมาฟังบุศลากคมแห่งรัก EP 8พร้อมกันนะคะมาดูกันซิว่าคิงก็ลาค่ะก็แลนทั้งคู่แบบนี้แล้วใครกันที่จะเป็นฝ่ายเพียงพร้าก่อนอยากทราบคำตอบกันแล้วใช่ไหมคะไปติดตามแล้วฟังกันได้เลยค่ะหลังจากที่คามินปล่อยตัวไอไวอลินแล้วนั้นเขาก็เดินไปหยิบผ้าขนูสีขาวมาเช็ดผมและพาดไว้ที่ไหล่ก่อนจะเดินกลับมายืนเผชิญหน้ากับหญิงสาวอีกครั้ง คราวนี้เขาพบกับสายตาอาฆาตแค้นของเธอที่จ้องมองเขาราวกับจะกินเลือดก,กินเนื้อไอวอลินตวัดฝ่ามือขึ้นหมายจะตบหน้าเขาแต่คามินรู้ทันเขาจับมือข้างนั้นของเธอไว้พร้อมกับพูดขู่ถ้าคุณตบผมจูบตบหลายทีผมก็จะได้จูบคุณหลายหนผมพูดจริงไม่ใช่ทำขู่คุณอยากจะลองดูไหมไอวอลินสะบัดมือของตนเองให้หลุดจากมือที่แข็งแรงราวกับครีมเหล็กนั้น สายตาของเธอจ้องมองเขาอย่างโกรธแค้นที่เขาบังอาจมากระทำการหยามเกียิของเธออย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนคุณบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะพูดกับผมใช่ไหมหวังว่ามันคงจะสำคัญจริงๆนะหญิงสาวพยายามระงับอารมณ์โกรธที่กำลังพุ่งพ่านอยู่ในขณะนี้เธอเม้มลิมฝีป,ปากของตนเองไว้แน่นว่าไงตกลงคุณมีเรื่องสำคัญอะไรจะพูดกับผมก็พูดมาได้เลยผมกำลังรอฟังอยู่ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณมีเรื่องสำคัญอะไรนักหนา ถึงขรนามาขัดความสำรานของผมฉันจะมาตกลงกับคุณเกี่ยวกับเรื่องงานของฉันงานของคุณใช่ก็อย่างที่คุณรู้ฉันเป็นนางแบบอินเตอร์ที่มีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นตารางงานของฉันจะค่อนข้างแน่นแล้วยังไงการที่ฉันต้องมาติดอยู่กับคุณที่นี่มันทำให้ฉันสูญเสียรายได้ไปอย่างมหาศาลคุณเลยต้องการให้ผมจ่ายค่าชดเชยรายได้ที่คุณต้องสูญเสียไปขณะที่อยู่กับผมดวงตาของไอวอลินวาวโลดขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนจะวีนใส่คามินด้วยความไม่พอใจไม่ใช่ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นคุณตั้งใจฟังฉันพูดที่จบก่อนได้ไหมได้มีอะไรก็ว่ามาผมกำลังรอฟังอยู่ฉันจะบอกว่าฉันต้องการกลับไปทำงานของฉันตามปกติคุณไม่จำเป็นต้องทำงานอะไรให้เหนื่อยเพราะผมสามารถเลี้ยงดูคุณให้อยู่อย่างสุขสบายได้โดยไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนทำงานเดี๋ยวผมจะหยิบบัตรเครดิตมาให้ คุณสามารถใช้จ่ายทุกอย่างได้ตามที่คุณต้องการด้วยบัตรไปที่ผมจะให้คุณและไม่ต้องห่วงเรื่องวงเงินเพราะบัตรใบนี้มีความพิเศษตรงที่ไม่จำกัดวงเงินการใช้คุณกำลังเข้าใจผิดฉันไม่ได้ต้องการเงินของคุณสิ่งที่ฉันต้องการคือให้ฉันกลับไปทำงานที่ฉันรักอะไรคือเหตุผลที่คุณจะต้องกลับไปดิ้นรนทำงานให้เหนื่อยทั้งที่ผมก็พร้อมที่จะดูแลคุณให้อยู่ได้อย่างสุขสบายเพราะงานมันหมายถึงชื่อเสียงและความภาคภูมิใจของฉัน และฉันไม่อยากอยู่แบบคนไร้ค่าที่อยู่ไปวันๆโดยไม่คิดที่จะทําอะไรคามินพยักหน้าเข้าใจเหตุผลที่เธอชี้แจงให้ฟังผมจะมั่นใจได้ยังไงว่าคุณจะไม่หนีจากผมคุณไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นฉันรับปากว่าฉันจะไม่หนีไปจากคุณถ้าคุณยินยอมให้ฉันกลับไปทํางานที่ฉันรักตามปกติแน่ใจนะว่าทําได้จริงอย่างปากพูดฉันแน่ใจตกลงว่าคุณจะให้ฉันทําตามความต้องการของฉันไหมได้แต่ผมมีข้อแม่นะ ถ้าคุณยอมรับเงื่อนไขของผมได้ผมก็จะยอมให้คุณกลับไปทํางานที่คุณรักตามที่คุณขอเรื่องมากจังนะคุณมีเงื่อนไขอะไรต็รีบพูดมาโมแต่อ้างเอึ้งอยู่ได้น่าลาคาญจริงๆคุณจะไปทํางานที่ไหนก็ได้ผมไม่ว่ายกเว้นงานที่เมืองไทยคุณต้องไม่ลืมนะว่าฉันเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีบ้านที่ฉันจะต้องกลับไปทํางานที่บ้านเกิดของฉันคุณจะมาห้ามให้ฉันรับงานที่นั่นเลยมันก็ดูจะมากเกินไปหน่อย ผมไม่ได้ห้ามคุณกลับไปทํางานที่นั่นเพียงแต่ถ้าคุณจะรับงานอะไรก็ตามที่ประเทศไทยคุณจะต้องมาบอกผมก่อนที่จะไปตกลงรับงานนั้นหมายความว่าถ้าเธอจะกลับไปทํางานที่มืองไทยฉันต้องได้รับอนุมัติจากคุณก่อนอย่างนั้นใช่ไหมคุณเข้าใจถูกต้องแล้วผมจะเป็นคนบอกคุณเองว่างานไหนที่คุณจะรับได้บ้างไอวอลินตวัดสายตาคมกลิบสีดําสนิทคอนคามินคุณคงจะไม่เชื่อใจฉันสินะที่ฉันบอกคุณว่าฉันจะไม่หนีไปจากคุณ คุณถึงได้คิดที่จะมาสกรรนงานของฉันมันเป็นสิทธิ์ของผมไม่ใช่เหรอที่จะไม่เชื่อใจคุณแต่ฉันมีคนทําหน้าที่ดูแลเรื่องงานของฉันอยู่แล้วคงไม่จําเป็นต้องบรบกวนคุณคามินอาซิสให้ลงมาช่วยดูแลสิ่งเหล่านี้ให้ไม่ถือเป็นการบรบกวนผมแต่อย่างใดผมยินดีและเต็มใจที่จะทําให้คุณโดยเฉพาะถ้าคุณยอมรับเงื่อนไขของผมได้ผมก็จะยอมให้คุณกลับไปทํางานที่คุณรักตามเดิมแต่นั่นหมายความว่าจะต้องมีผมหรือคนของผมติดตามไปด้วยทุกครั้ง ฉันนึกอยู่แล้วว่าคุณจะต้องพูดแบบนี้เงื่อนไขของผมก็มีเพียงเท่านี้คุณรับได้ไหมล่ะคามินถามและมองไอวอลินอย่างท้าทายคนอย่างไอวอลินก็ไม่ชอบให้ใครมาท้าทายเช่นนี้ทําให้เธอรีต่ตอบรับเขาไปอย่างไม่ได้ไตร่ตรองให้รอบคอบซะก่อนได้ไม่ว่าเงื่อนไขอะไรฉันก็รับได้ทั้งนั้นแหละคุณเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายดีแบบนี้แหละที่ผมชอบหมายความว่าฉันกลับไปรับงานได้ตามปกติแล้วใช่ไหมใช่ ตราบใดที่คุณทําตามเงื่อนไขของผมผมก็จะยอมให้คุณกลับไปทํางานที่คุณรักอีกครั้งมีอะไรอีกไหมมีฉันอยากให้พี่เป้ย้ายมาพักอยู่ใกล้กับห้องพักของฉันคุณจัดการให้ได้ใช่ไหมเรื่องนั้นไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจะให้คนของผมจัดการให้จริงสิคุณคงต้องการของใช้ส่วนตัวบางอย่างด้วยใช่ไหมอย่างเช่นเสื้อผ้าหรือเครื่องมือสื่อสารรู้ดีจริงๆผมขอเวลาสิบห้านาทีสําหรับการเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวแล้วเราจะออกไปหาซื้อของใช้จําเป็นของคุณด้วยกัน หรือถ้าคุณไม่อยากไปผมจะให้คนของผมไปจัดหาข้าวของเครื่องใช้จําเป็นที่คุณต้องการมาให้ดีไหมฉันออกไปหาซื้อของของฉันเองได้ถ้าเย็นนั้นรอผมประมาณสิบห้านาทีเราจะได้ไปหาซื้อของเหล่านั้นด้วยกันฉันจะไปกับพี่เป้เองคุณไม่จําเป็นต้องเสียเวลากับเรื่องไร้สาระแบบนี้หรอกเอาเวลาอันมีค่าของคุณไปทําสิ่งที่มีประโยชน์อย่างอื่นจะดีกว่าช่วงนี้ผมว่างผมจะพาคุณไปเองหญิงสาวเผลอค้อนใส่คามินอย่างหมันไส้ สายตาที่กำลัมงมองมาที่เธอนั้นทอประกายวาววับอย่างสนใจตามผมมาผมจะพากลับไปที่ห้องพักของคุณคามินพูดพร้อมกับฉุดมือหญิงสาวให้เดินตามเขาไปไอวอลินต้องเดินตามแรงฉุดของเขาไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่แทนที่คามินจะพาเธอไปที่ห้องพักของเธอตามที่ปากพูดเขากลับพาหญิงสาวไปที่ห้องพักของเขาแทนคุณรอผมที่นี่ก่อนนะผมขอเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าสักครู่เขาพูดพร้อมกับหลิวตาให้เธอพูดจบ เขาก็เดินหายเข้าไปในห้องอีกด้านหนึ่งไอวิลินใช้โอกาสนี้สำรวจไปรอบๆบริเวณห้องนอนของชายหนุ่มเธอพบว่าที่นี่ถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงามโดยเฟอร์นิเจอร์ที่นำเข้าจากต่างประเทศทุกอย่างถูกจัดวางไว้อย่างลงตัวจนไอวิลินถึงกับตั้งเอ่ยปากไม่น่าเชื่อเลยว,ว่าคนอย่างเมคามินจะมีลักนิยมดีขนาดนี้หญิงสาวเดินมาจนถึงโต๊ะที่ใช้วางกรอบรูปเธอหยิบกรอบรูปแต่ละอันขึ้นมาพิจารณา โดยเริ่มจากภาพที่คามินถ่ายคู่กับหญิงสาวคนหนึ่งดูจากรูปแล้วทั้งคู่น่าจะสนิทสนมกันรูปมีเขาถ่ายตอนที่เขาอยู่ในช่วงวัยรุ่นไล่เลียงมาเรื่อยๆจนถึงภาพของชายหนุ่มและหญิงสาวคู่หนึ่งที่ถ่ายพร้อมกับเด็กชายสองคนที่อายุอยู่ในไวัยใกล้เคียงกันไอวอินมองดูรูปของเด็กชายทั้งสองคนในภาพหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นเขาในขณะที่เธอกำลังพิจารณาอยู่นั้นก็รู้สึกได้ถึงอ้อมแขนแข็งแรง ที่โอบรัดเอวคอดของเธอพร้อมกับได้ยินเสียงของชายหนุ่มคนดังกล่าวกระซิบท,ที่ข้างหูนี่คือรูปครอบครัวของผมตัวผมอยู่นี่เขาชี้ไปที่เด็กชายคนหนึ่งซึ่งก็ตรงกับความคาดหมายของไอวอลินว่าเด็กชายคนนี้น่าจะเป็นคามินส่วนนี่ก็พี่ชายของผมไอวอลินรู้สึกได้ว่าน้ำเสียงของคามินในยามที่เอ่ยถึงครอบครัวของเขานั้นมันฟังดูเศร้าและหดหู่ชอบกลเธอจึงวางรูปใบนั้นลงที่เดิม ก่อนจะหันกลับไปมองหน้าเขาแล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนคามินไม่ได้ตอบคำถามนี้ของเธอในทันทีหญิงสาวสังเกตเห็นว่าคำถามของเธอทำให้เขาดูเคร่งขครึมและสายตาของเขาก็ดูเศร้ามากเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเหรอคะครอบครัวของผมถูกลอบสังหารด้วยระเบิดคาบอมทําให้ทุกคนในตระกูลอาซิสเสียชีวิตทันทีแล้วทําไมคุณถึงรอดมาได้ที่ผมสามารถรอดชีวิตมาได้ เพราะในตอนนั้นผมไม่ได้อยู่กับพวกเขาแต่กำลังศึกษาต่อที่ยุโรปด้วยเหตุนี้คุณจึงเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตคามินใช้รอยยิ้มเศร้าๆแทนคําตอบไอวอลินบอกกับเขาว่าอย่าคิดมากเลยเพราะพวกเขาไม่ได้จากไปไหนแต่อยู่ที่นี่เธอพูดพร้อมกับวางมือเรียวบางลงตรงตำแหน่งหัวใจของเขาเมื่อใดก็ตามที่คุณคิดถึงพวกเขาคุณแค่ระล,ลึกถึงพวกเขาในใจฉันมั่นใจว่า วิธีนี้จะทําให้คุณรู้สึกดีขึ้นคาร์มินยิ้มพร้อมกับถามคุณรู้ได้ยังไงว่าวิธีที่คุณแนะนํามันจะทําให้ผมดีขึ้นเพราะฉันก็เคยใช้วิธีนี้มาก่อนจึงแนะนําคุณได้อย่างหนึ่งที่เราสองคนเหมือนกันคือเราสูญเสียพ่อและแม่แต่ฉันโชคดีกว่าคุณตรงที่ฉันยังมีพี่ชายส่วนคุณโชคร้ายที่ต้องอยู่ตัวคนเดียวใครบอกว่าผมตัวคนเดียวต่อไปนี้ผมจะไม่โดดเดี่ยว เขามีคุณอยู่เคียงข้างไม่มีใครอยู่เคียงข้างใครได้ตลอดไปหรอกสักวันหนึ่งพวกเขาก็ต้องจากไปอยู่ดีทางที่ดีคุณไม่ควรยึดติดผมจะจำคำเตือนของคุณไว้ว่าแต่ตอนนี้เราไปกันดีกว่าฉันต้องการให้พี่เป้ไปด้วยเรื่องนั้นไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจะสั่งให้คนของผมไปพาตัวพี่เป้ของคุณมาพบคุณตามความต้องการเพียงแต่ตอนนี้เราลงไปด้านล่างกันเถอะคามินฉุดมือไอวอลินให้เดินตามเขาออกไปจากห้องเหมือนเช่นเคย แต่ก่อนที่เขาจะพาเธอลงมาด้านล่างนั้นเขาได้สั่งให้ลูกน้องไปพาตัวเป้ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของไอาวาลินมาพบเขาที่ห้องโถงด้านล่างจากนั้นก็พาหญิงสาวเดินลงมาที่ห้องดังกล่าวเพื่อรอหลังจากนั้นไม่นานเป้ก็ถูกนำตัวมาพบคามินและไอาวาลินเป้หันไปถามหญิงสาวด้วยสายตาว่าเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรหรอกพี่เป้เราแค่จะพาพี่เป้ออกไปเดินเลือกซื้อของใช้จำเป็นพร้อมกับเราเท่านั้นเมื่อเป้เดินลงมาสมทบกับสองหนุ่มสาวแล้ว คามินก็เอ่ยปากชวนทั้งคู่ออกเดินทางในตอนแรกเขาคิดจะขับรถสปอร์ตคันหรูไปเองโดยให้ไอวอรินนั่งไปกับเขาส่วนผู้จัดการส่วนตัวของเธอนั้นก็ให้นั่งไปกับผู้ติดตามของเขาแต่อวอรินไม่ยอมเธอยืนยันที่จะนั่งรถไปกับเป้ทําให้คามินต้องเปลี่ยนรถโดยการให้คนของเขาขับรถคาดดิแอกกกระสุนสีดำมาใช้แทนรถสปอร์ตที่ถูกนํามาจอดไว้ก่อนหน้านี้ แต่ก่อนที่คามินจะเปิดประตูรถให้อวอลินขึ้นไปนั่งนั้นก็มีหญิงสาวผู้หนึ่งเดินลงจากรถและเดินตรงมาหาคามินพี่คามินกำลังจะออกไปข้างนอกเหรอคะใช่เรามีธุระอะไรกับพี่หรือเปล่าฮาริมาลูกพี่ลูกน้องเพียงคนเดียวของเขายัางไม่ทันได้ตอบคำถามนั้นเพราะสายตาของเธอหันไปเห็นหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างตัวพี่ชายเขาซะก่อนเธอจึงเดินตรงเข้าไปจับมือของอีกฝ่ายอย่างถธอวิสาสะพร้อมกับเอ่ยทักทายสวัสดีคะ่ะคุณไอวอลิน ดีใจจังที่มีโอกาสพบคุณอีกครั้งว่าแต่คุณกลับมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะแล้วมาอยู่กับพี่คามินได้ยังไงฮาริมาเอ่ยทักทายไอไวอลินด้วยน้ำเสียงแสดงความตื่นเต้นที่ได้พบเธออีกครั้งไอไวอลินยังไม่ทันที่จะได้ทักทายตอบเพราะคามินได้เอ่ยถามน้องสาวขึ้นมาก่อนที่เธอจะทันได้ทักทายอีกฝ่ายรู้จักไอซ์ด้วยเหรอฮาริมารู้จักสิค้าพี่คามินก็คุณไอไวอลินเป็นนางแบบอินเตอร์ที่ทางเราเชิญมาร่วมงานเดินแบบการกุศลเมื่อสัปดาห์ก่อนไง คามินพยักหน้ารับรูก้ก่อนจะถามกลับไปว่ามาหาพี่ถึงที่นี่มีธุระอะไรกับพี่หรือเปล่าไม่ใช่ธุระสาคัญอะไรหรอกคะ่ะเพียงแค่คิดถึงพี่คามินน้องก็เลยมาหาโชคดีจังที่ได้พบคุณไอวอลินที่นี่ด้วยเรียกไอ์ก็ได้ค่ะคุณฮาริมาง่ายและเป็นกันเองดีก็ดีเหมือนกันนะคะจะได้ฟังดูสนิทสนมนกันมากขึ้นจากนั้นเธอก็หันไปพูดกับคามินน้องมารบกวนเวลาของพี่คามินหรือเปล่าคะก็ไม่ได้รบกวนอะไร คามินตอบฮาริมาก่อนที่ฉันไปพูดกับไอวอรินออซคุณรอผมก่อนนะผมขอคุยกับน้องสาวสักครู่และผมจะพาคุณออกไปเดินเลือกซื้อของด้วยกันขายืมตัวพี่คามินสักครู่นะคะคุณไอซเชิญตามสบายเลยค่ะจากนั้นทั้งคู่ก็เดินกลับเข้าไปภายในตัวบ้านทิ้งให้ไอวอรินเยืนอยู่กับเป้พร้อมกับคนของเขาทั้งคู่สบตาก,กันก่อนจะตัดสินใจเดินดูรอบๆบริเวณบ้านเพื่อเป็นการฆ่าเวลาก็รับฟังกันไปแล้วนะคะหวังว่า EP นี้ จะถูกใจเพื่อนๆทุกคนสำหรับ EP ีหน้ามาฟังกันว่าเหตุใดฮาริมาถึงได้บอกว่าคามินนั้นฉลาดแกมโกงติดตามหาคำตอบนี้ได้ในคลิปหน้าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามและไม่อยากพลาดความสนุกไปพร้อมกันก็อย่าลืมกดติดตามช่อง love no channel by n no, u t และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาที่มีการลงคลิปใหม่ๆถ้าคิดว่าคลิปนี้สามารถสร้างความสุขและความบันเทิงให้กับพวกคุณได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นุชด,ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะและกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในตอนหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขวันนี้นุชดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ